อันนี้จะเป็นวิธีการประกอบเครื่อง Staresso Air Series K นะครับผม เป็น Series K ทั้งระบบนะครับ แล้วนี่ก็คือกระบอกของ Staresso แท้ๆเลยนะครับ จากโรงงานนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ ผมจะประกอบตัว Bottomless ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้งานประกอบเป็นอลูมิเนียมนะครับผม มาพร้อมกับ shower เลย bottomless ตัวนี้ เปลี่ยนทั้งยวง คือตัวเดิมๆของคุณลูกค้าก็ถอดเก็บไว้ได้เลยนะฮะ ถ้าสมมุติว่ามีกระบอกอยู่แล้วก็ถอดทิ้งทั้งหมดเหลือแค่ chamber หรือกระบอก SP 300เท่านั้น นี่คือเปิดมาก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็จะเอาตัวแผ่นยางนี้ใส่เปลี่ยนเข้าไปแทน shower ของกระบอกเดิมได้เลยนะครับ ดัดเข้าไปอย่างนี้เลยนะ จริงๆแล้วตัวนี้จะเป็น2ท่อนนะฮะ ก็คือช่วงของ shower และก็ bottomless นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็น shower ครับ เราก็ใส่อย่างนี้เข้าไปเลย เวลาทำงานก็ใส่ตัวนี้เป็นหลักไม่ต้องถอดบ่อยนะครับ เราเวลาจะถอดเปลี่ยนช็อตก็คือเปลี่ยนแค่ตัว bottomless เท่านั้นเอง ทำความสะอาดก็ง่ายๆครับ ถอดออกมาแล้วก็ล้างน้ำสะอาดนะครับผมน้ำร้อนก็ได้ หรือว่าถ้าไม่ซีเรียสมากก็น้ำยาล้างจานเราก็ค่อยไปลงน้ำร้อนอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้กลิ่นมันติดนะครับ ตัวบาสเกตสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ58 ก็เป็นมาตรฐานโลกนะครับ หาซื้อบาสเกตตัวมียี่ห้อมาใช้ได้ IMS VST Pullman ได้หมดเลย เรียบร้อยครับ ประกอบง่าย แล้วก็ทำความสะอาดง่ายด้วย ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็นฝาลมซีรีส์ K ตัวนี้เป็นซีรีส์ K นะครับผม ของเรามีนักประดิษฐ์ของหลายรุ่นนะครับ ที่มาลงร้านเรา ผมก็จะมาประกอบเป็นชุด complete ให้ลูกค้านี่เลย จะได้ไม่ต้องไปตามหาให้เสียเวลาทีละตัวบานปลายนะครับ เราคัดมาให้แล้วว่าตัวไหนดีที่สุด ถึงจะได้มาลงร้านเรานะครับผม นี่แหละครับ ตัวซีรีส์ K นี่มีประโยชน์อย่างก็คือมันสามารถ ต่อเข้ากับปั๊มลมได้เลย ไม่ว่าจะเป็น ปั๊มแบบเสี่ยวมี่ปั๊มแอร์ปั๊มไฟฟ้านะครับ ทั่วไปแล้วก็สูบลมจักรยานก็เสียบได้เลย แล้วมันก็จะมีตัวกันน้ำย้อนกลับได้ด้วย แต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการจะให้มันสะอาดมากกว่านั้นก็คือโดยการผ่าน ตัวกรอง food grade นะครับ เพื่อไม่ให้ไอน้ำย้อนเข้าเครื่องอย่าง 100% นะครับ เราก็ต้องเสริมด้วยตัวกรองอากาศนี้และสาย อากาศนะครับผม สายลมนั่นเองนะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใช้ตัวนี้เราต้องถอดเกสรจากด้านในนี้ออกก่อนนะฮะ ใช้คีม แหนบหมุนออกมาได้เลยถอดให้ออกมาเปลือยๆนะครับแล้วก็ถึงจะต่อ ตัวปลดเร็วนี้เข้าไป ที่เราแถมไปให้นะครับในชุด อย่าลืมว่าต้องถอดออกมาก่อนนะครับแล้วค่อยใส่เข้าไปตัวนี้เป็นแค่การประกอบให้ดูเฉยๆ ตัวนี้ก็ต่อกันอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ต่อเข้าไปในนี้ เนี่ยครับเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้เราก็เอาไปต่อกับแอร์ปั๊มได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาดูวิธีการ สอนวิธีการเปิดตัวนี้ให้ดูนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันมีรอยนะฮะ นี่นะครับเราต้องใช้ครีมตัวนี้จับนะครับ ล็อกให้ดีๆหน่อยแล้วก็ใช้มือหมุนออกมาเลย แค่นี้เอง แล้วเราก็เปลี่ยนท่อกรองได้ครับ ใช้งานต่อครั้งแล้วเราก็เอาตัวมันมาผึ่งลมนะครับด้านในนี้ก็จะมีฟองน้ำอยู่1ชิ้นนะฮะเราจะแถมไปให้เป็น10ชิ้นเลยนะครับแต่ละชุดนะครับฟองน้ำแล้วก็ตัวกรองนะครับอย่างละ10ชิ้นนะฮะขึ้นไปนะฮะ ตัวนี้ผมใส่เข้าไปให้อีก3ชุดนะครับผม3ชิ้น เป็นฟองน้ำ3ชิ้นก็พอแล้ว ก็เพียงพอกับการ กันน้ำย้อนเข้าไปในเครื่องปั๊มลมเราแล้วเพื่อไม่ให้ปั๊มไฟฟ้าของเราเสียหายนะครับผมส่วนตัวกรองตัวนี้ ก็ใช้ได้เรื่อยๆนะฮะพอมันชื้นจนมันเปื่อยแล้วก็ทิ้งซะเรามีตัวนี้ ไปสำรองให้อีก10ชิ้นนะครับผม สำหรับเซตที่มีฐานมีแท่นนะครับ เราก็จะส่งไปให้คุณลูกค้าแบบนี้นะฮะแยกชิ้นกันไปแล้วก็มีน็อตให้ด้วยสามารถไปประกอบกันได้ง่ายๆเลยครับเป็นแท่นสกัดนะครับเอาไว้ใส่กับตัว Air 58 ได้พอดีเป๊ะนะครับผมสวัสดีครับ